สวัสดีค่ะ ท่าแรกวันนี้นะคะ กระโดดเบาๆ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่านี้ทำง่ายๆเลย สนุกมากๆเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ อ่า มาต่อที่ท่าที่สองกันเลยค่ะ ยกขาให้สูงเลยนะคะ แล้วเอามือแตะที่ปลายเท้านะคะ เกร็งลำตัวไว้นะคะ ทุกท่าเนี่ยจะเน้นที่หน้าท้องนะคะ เกร็งนำลำตัวไว้ แล้วก็ เอ่อ เกร็งหน้าท้องเราเอาไว้นะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ท่านี้กระโดดเบาๆนะคะ หรือถ้าใครกระโดดไม่ได้ก็ยกขาแตะสลับได้นะคะ อ่า ไปต่อเลยนะคะ ท่านี้จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างนะคะ อ่า โฟกัสนะคะ โฟกัสด้านข้างนะคะ อ่า มาท่า เอล เอส กันนะคะ ท่านี้ถ้าใครทำได้เยอะเนี่ย จะทำให้เอวของเราเล็กลงค่ะ เอวคอดลงนะคะ อ่า แล้วก็มาต่อที่ท่าสุดท้ายค่ะ ท่านี้ก็ย้ำในเรื่องของเอวนะคะ อ่า ให้หันเอวของเรานะคะ ให้เป็นเหมือนแบบ เอ่อ บริหารด้านข้างของลำตัว